สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ พี่ของหนูแล้วก็หนู อยู่บนโซฟากันแล้วก็ คุยเรื่องต่างๆคุยเรื่อง เยอะมากเลยแล้วก็ ซิจ้าก็เลย คิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะคะที่ ประสบการณ์ในชีวิตตัวเอง คิดว่า ถ้าคุณตอนนี้คุณกำลัง อยู่ใน ชีวิต แล้วคุณกำลังเห็นทุกอย่าง ที่มันมืด แล้วก็ แบบมืดไปหมดเลยแล้วไม่มีทางออกและคุณ ไม่รู้ว่าทางออกมันออกจาก ตรงนั้นยังไงนะคะ ซิต้าบอกเลยได้กับ ประสบการณ์ตัวเองว่า เรื่องอะไร ไม่รู้นะคะว่าเรื่องอะไรแต่ว่าทุกๆอย่าง ที่คุณคิดที่คุณ รู้สึก ทุกๆอย่างอันนั้น คุณจะมีทางออก มันมีทางออกเสมอนะคะมันมีทางออกเสมอแค่คุณต้องหาทางออกให้ได้เฉย แค่หาความ solution นะคะหา หาทางออก ได้เฉยๆ อันนี้นะคะที่ซีต้าอยากจะมาแบ่งปัน เพื่อนๆ เพราะว่าซีต้าก็เคยเป็นคนนั้นเหมือนกันที่อยู่ และไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ไหนและไม่รู้ รู้ หรือว่ารู้สึกว่า ทุกอย่างมันดำไปหมดเลยและทุกอย่างมัน ไม่คิดถึงทางออกไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณหาทางออกมันก็จะเจอ ใช่อันนี้นะคะที่ซิต้าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆ แล้ว ใช่อยากให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะแล้ว ดึงตัวเองกำลังตัวเองที่คุณมีทุกทุกทุกคน ขึ้นมาได้ แล้ว อยากให้ทุกคน รู้สึกดีกับชีวิตตัวเองแล้วก็ ตัวเอง นะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอ ที่ซิต้า ทำอยู่ แล้ว ชอบวิดีโอมากก็กดไลค์ได้นะคะแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆได้เพราะว่าซิต้าอยากช่วยเหลือคนเยอะๆมากที่สุด และอยากให้คนเขารู้ ความคิดที่ซิต้าผ่านมาเองนะคะ รู้ว่าต้องออกมาจากหลุมอันนั้นออกมายังไง ค่ะใช่ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย